หนังจะกล่าวถึงชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าโซฮาน เขาเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก ขนาดชักเกยอร์กับวัวกระทิงยังสามารถเอาชนะได้ แถมยังมีเสน่ห์เหลือล้นจนใครต่อใครก็ต่างตกหลุมรัก และไม่มีสิ่งใดในโลกที่เขาคนนี้จะทำไม่ได้ครับ ในวันพักร้อนของเขาขณะที่เจ้าตัวกำลังมีความสุขอยู่กับเพื่อนๆและสาวๆ ก็มีเจ้าหน้าที่มารับตัวเขาไปเพื่อให้ไปทำภารกิจครับ แม้ว่าโซฮานจะเบื่อหน่ายแค่ไหน สุดท้ายเขาก็ยอมตามพวกเจ้าหน้าที่ไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็เต้นโชว์บนนั้นเพื่อเป็นการบอกกับเพื่อนๆว่าไม่ต้องเป็นห่วงเขาครับ ณ ฐานทัพของอิสราเอล โซฮานได้นั่งฟังแผนการบุกจับแฟนทอมผู้ก่อการร้ายตัวฉกาจทว่าเขาก็ยังสงสัยว่ามันหลบหนีไปได้ยังไง เพราะเขาเพิ่งจะไปจับมันมาเมื่อสามเดือนที่แล้วเอง เจ้าหน้าที่จึงบอกว่าพวกเขาได้ทำการแลกตัวแฟนทอมกับ spy ที่ถูกจับตัวไป เมื่อโซฮานได้ยินเข้าก็โมโหมาก แต่เมื่อได้กินของโปรดรวมไปถึงน้ำกล้วยแขกอัดลม ก็ทำให้เขาใจเย็นลง แล้วก็บอกกับหัวหน้าว่า เดี๋ยวเขาจะฉายเดี่ยวไปจัดการจับเจ้าแฟนทอมกลับมาให้เอง คืนนั้นขณะที่โซฮานกำลังจัดเตรียมอาวุธ เขาได้หยิบหนังสือเล่มหนึ่งขึ้นมาดู ซึ่งมันก็คือหนังสือสอนการตัดผมครับ เพราะว่าความฝันของโซฮานจริงๆแล้วก็คือการได้เป็นช่างตัดผมมือหนึ่งนั่นเอง จากนั้นเขาก็ถือกรรไกรโดยสมมุติว่าตัวเองกำลังตัดผมอยู่ แล้วก็กอดหนังสือไว้แน่นเลยครับ มื้อค่ำโซฮานก็บ่นให้พ่อกับแม่ฟังว่าเขาไม่พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้เลย เขาอยากจะออกจากทหารแล้วก็ไปทำสิ่งอื่นที่เขาชอบแทน แต่แม่ก็แย้งว่าเป็นทหารการเงินมันมั่นคง แถมลูกก็เก่งอีกด้วย แต่เมื่อโซฮานได้บอกความจริงว่าสิ่งที่เขาอยากเป็นก็คือช่างตัดและออกแบบทรงผม นั่นทำให้พ่อกับแม่ขำเขากันยกใหญ่เลยครับ โดยพ่อกับแม่ไม่รู้เลยว่าการที่พวกเขาหัวเราะเยาะนั้นทำให้โซฮานรู้สึกเสียใจเป็นอันมาก รุ่งเช้าในวันทำภารกิจ โซฮานก็ฉายเดี่ยวเข้าไปที่รังของแฟนทอมเพียงคนเดียว จากนั้นก็จัดการกับลูกกระจอกที่โผล่เข้ามาได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อเขาเจอตัวแฟนทอมมันก็ดันพุ่งหนีเข้าไปทันที นั่นทำให้โซฮานต้องเหนื่อยที่จะต้องไปตามจับตัวมัน และเมื่อโซฮานได้เจอตัวมันอีกครั้ง เขาก็พบว่ามันยิง อาร์ พี จี ใส่เขาครับ แต่นั่นก็ไม่ทำให้โซฮานระแคะระคายเลยแม้แต่น้อย มีแต่เพียงพ่อค้าเท่านั้นที่ได้รับกระทบเพราะร้านพัง จนทำให้บ่นออกมาไม่หยุดเลยครับ เมื่อเห็นดังนั้นโซฮานจึงปานามบัตรไปให้พร้อมกับบอกพ่อค้าว่ารัฐบาลจะซ่อมให้ฟรี นั่นจึงค่อยทำให้พ่อค้าหยุดบ่นได้ครับ จังหวะนั้นเองทำให้แฟนทอมมีโอกาสขโมยเจ็ตสกีหลบหนีเข้าไป แต่ทว่าเมื่อโซฮานเห็นเข้า เขาก็ว่ายน้ำท่ามบัตเตอร์ฟลายตามมันไปจนทัน แล้วก็พังเจ็ตสกีของมันครับ จากนั้นทั้งสองจึงดวลกันตัวต่อตัว ซึ่งหลังจากได้ประลองกันอยู่นาน สุดท้ายก็เป็นฝ่ายแฟนทอมที่เอาชนะโซฮานไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ นั่นทำให้แฟนทอมดีใจมากและเต้นไปมา โดยไม่รู้ตัวเลยว่าโซฮานแอบดำน้ำดูพฤติกรรมของมันพร้อมกับส่ายหน้า จากนั้นโซฮานก็ตัดสินใจทำตามแผน นั่นก็คือดำน้ำไปหยิบเสื้อผ้าที่เตรียมเอาไว้ แล้วก็บินหนีออกนอกประเทศไป โดยพยายามแปลงโฉมเพื่อไม่ให้มีใครจำเขาได้เมื่อมาถึงอเมริกาแล้วโซฮานก็ได้ไปสมัครเป็นช่างผมที่พอมิเชลทันทีโดยใช้นามแฝงว่าสแกปปี้โคโค่ซึ่งมาจากชื่อหมาสองตัวที่เขาพบบนเครื่องบินครับทว่าเขาก็โดนปฏิเสธขณะที่โซฮานเดินออกมาข้างนอกและเมื่อเห็นว่ามีอุบัติเหตุรถจักรยานถูกชนและถูกหาเรื่องเขาก็ได้เข้าไปช่วยแก้ปัญหาให้อย่างดีจนสามารถจบเรื่องได้ทว่าในขณะที่คนขี่จักรยานกำลังขอบคุณเขาอยู่จู่ๆเขาก็หันไปเห็นคนขับรถแท็กซี่ที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขาโซฮานจึงรีบบอกกับคนขี่จักรยานว่าเขาจะช่วยไปส่งที่บ้านให้แล้วก็ใช้โอกาสนั้นรีบหลบหนีไปทันทีครับ เมื่อไปถึงบ้านทั้งสองก็ได้ทำความรู้จักกันและทำให้โซฮานรู้ว่าชายเจ้าของจักรยานคนนี้มีชื่อว่าไมเคิลส่วนแม่ของเขามีชื่อว่ามิเชลตกดึกโซฮานได้พาไมเคิลไปเที่ยวดิสโก้เพื่อเปิดหูเปิดตาและก็จะได้ทำความรู้จักกับสาวๆบ้างทว่าเมื่อไปถึงแล้วยังไม่ทันที่โซฮานจะได้ช่วยไมเคิลหาสาวเขาก็ดันไปเจอกับคนที่รู้จักตัวตนของเขาที่ชื่ออูริเขาด้วยครับ เช้าวันรุ่งขึ้นโซฮานยังคงพยายามไปสมัครเป็นช่างตัดผมตามร้านต่างๆแต่เนื่องโดยว่าประสบการณ์ของเขาไม่มีเลยดังนั้นจึงทำให้ไม่ว่าที่ไหนที่ไหนก็ไม่รับเขาทั้งนั้นเลยครับ วันต่อมาโซฮานตัดสินใจไปหาอูริชายที่ไปเจอกันที่ผับเพราะว่าตอนนี้โซฮานไม่มีงานทำเลยครับจึงกะว่าจะไปทำงานที่ร้านขายเครื่องไฟฟ้ากับอูริเพื่อหาเงินประทังชีวิตไปก่อนทว่าอูริก็ยกตัวอย่างหลายๆคนที่มาทำงานร้านขายเครื่องไฟฟ้าว่าร้านนี้มันดูดความฝันของคนพวกนั้นไปจนหมด และทำให้ทุกคนต้องทนทุกข์ทรมานกันอยู่ที่นี่ดังนั้นอูริจึงปฏิเสธไม่ให้โซฮานทำงานกับเขาครับ ขณะที่โซฮานกำลังรู้สึกซาบซึ้งใจอยู่อูริก็ชี้ไปยังร้านทำผมที่อยู่ใกล้ๆและบอกว่าถ้านายไปสมัครที่นั่นเขาอาจจะรับนายก็เป็นได้ ทว่าร้านฝั่งนั้นมันเป็นของชาวปาเลสไตน์ครับ นั่นทำให้โซฮานรู้สึกกระอักกระอ่วนที่จะไปทำที่นั่น แต่เมื่ออูริจอมปั่นถามเขาว่าระหว่างไปรบกับทำผมนายจะเลือกอะไร นั่นทำให้โซฮานตัดสินใจไปสมัครที่นั่นทันทีครับ เมื่อโซฮานได้คุยกับเจ้าของร้านก็ทำให้รู้ว่าเขาไม่เคยมีประสบการณ์ทำผมมาก่อนเลยครับ ดังนั้นเธอจึงปฏิเสธเขาเพราะว่าตอนนี้เจ้าของตึกก็บอกว่าจะขึ้นค่าเช่าอีกด้วยซึ่งนั่นก็เป็นปัญหาเดียวกันกับที่อุริเจอ ดังนั้นเธอก็ไม่อยากจะเพิ่มรายจ่ายไปมากกว่านี้ทว่าโซฮานก็บอกกับเธอว่าเขาจะนำเอาประสบการณ์ทั้งชีวิตของเขามาใช้กับงานที่นี่รวมไปถึงแสดงความมุมานะที่จะทำงานให้ได้สุดท้ายเธอจึงยอมใจอ่อนแล้วก็รับโซฮานมาทำงานปัดกวาดเส้นผมในร้านไปก่อนและแน่นอนว่าทำฟรีครับ โซฮานดีใจมากเพราะว่านี่จะเป็นก้าวแรกที่เขาจะได้เป็นช่างทำผมสมใจแต่เธอก็รีบดักคอเขาเอาไว้ก่อนว่าคงอีกนานเลยล่ะ ช่วงกลางวันในขณะทำงานโซฮานก็ตั้งใจทำเต็มที่เขาแทบจะไม่ให้เส้นผมสักเส้นตกลงสู่พื้นเลยครับ ส่วนกลางคืนเขาก็เรียนรู้เทคนิคการพูดคุยกับลูกค้าจากแม่ของไมเคิลและเมื่อทำงานไปได้สัก สองสาม วันในตอนกลางคืนคลอดช่างตัดผมในร้านก็ช่วยสอนเขาอีกแรงด้วยดังนั้นในตอนนี้กลางวันเขาก็ทำงานกวาดเส้นผมกลางคืนก็เรียนรู้เทคนิคและบางครั้งก็ยังแอบรับจ็อบคนขับรถเป็นรายได้เสริมด้วยครับวันหนึ่งเมื่อดาเลียเจ้าของร้านรู้ว่าช่างตัดผมของเธอคนหนึ่งลาออกโซฮานที่รู้เข้าเขาก็แสดงอาการกระเฮี้ยนกระหือรือเป็นการบอกเธอว่าเขาพร้อมแล้วทว่าดาเลียก็ยังคิดว่ามันยังไม่ถึงเวลาทั้งสองจึงทะเลาะกันจนกระทั่งลูกค้าต้องเข้ามาห้ามทับให้โดยบอกว่าเธอจะลองทำผมกับโซฮานดูครับ ซึ่งเมื่อดาเลียได้ยินดังนั้นจึงลองเชื่อใจโซฮานดูแล้วก็ปล่อยให้เขาทำผมครับ ซึ่งโซฮานก็ไม่ทำให้เธอต้องผิดหวังเพราะเมื่อเขาใช้เทคนิคการเล้าโลมผู้หญิงร่วมกับฝีมือการทำผมที่ฝึกฝนมานั่นเลยทำให้วันต่อๆมามีลูกค้ามาเข้าคิวรอให้โซฮานตัดผมกันไม่ขาดสายเลยทีเดียวครับดาเลียดีใจมากที่ตอนนี้เธอมีเงินจ่ายค่าเช่าได้อย่างสบายๆแถมตอนนี้ร้านของเธอก็ดังกว่าร้านทำผมของพอลมิเชลจนเจ้าตัวต้องโทรมาง้อให้โซฮานกลับไปทำงานเลยทีเดียวแต่ทว่าโซฮานก็ปฏิเสธไปครับ แต่แล้วความสุขก็อยู่ได้ไม่นานเมื่อคนขับรถแท็กซี่ที่มีชื่อว่าซาลีมได้มาส่งลูกค้าแล้วก็เห็นโซฮานที่ร้านทำผมครับ เขาจำโซฮานได้ทันทีจากนั้นก็ย้อนนึกถึงอดีตที่เขาถูกโซฮานขโมยเอาแพะแสนรู้ของเขาไป ดังนั้นเขาจึงโทรศัพท์เรียกให้เพื่อนๆมารวมตัวกันแล้วก็บอกให้ทุกคนช่วยกันจับโซฮานเพื่อที่พวกเขาจะได้เป็นฮีโร่อย่างแฟนทอมบ้างนั่นเองครับด้านดาเลียเมื่อเห็นว่าโซฮานเหน็ดเหนื่อยจากการทำผมมามากเธอก็ได้พาเขามาเดินเปิดหูเปิดตาที่อื่นบ้างจากนั้นเธอก็ให้เขาลองดื่มน้ำกล้วยแขกอัดลมซึ่งโซฮานก็ตาโตที่ได้เห็นของโปรดแล้วเขาก็กระดกรวดเดียวหมดเลยครับจากนั้นก็แก้ตัวว่ารสชาติใช้ได้ เมื่อคุยกันสักพักเธอก็บอกกับเขาว่าฝ่ายปาเลสไตน์และอิสราเอลน่าจะอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขจะดีกว่านั่นทำให้โซฮานทึ่งกับความคิดของเธอมากครับ หลังจากวันนั้นเป็นต้นมาอาวุธหลักของโซฮานก็ไม่สู้อีกเลยครับถึงแม้ว่าเขาจะไปหาหมอเพื่อรักษามันแต่ทว่าก็ไม่ได้ผลอะไรเลยซึ่งแม่ของไมเคิลก็ได้สันนิษฐานว่านี่อาจเป็นเพราะดาเลียเขาชอบดาเลียก็เลยทำให้อาวุธของเขาไม่ยอมสู้กับคนอื่นๆนั่นเองครับด้านกลุ่มของซาลีมหลังจากตรวจสอบและพบว่านั่นคือโซฮานจริงๆพวกเขาก็เตรียมแผนการที่จะทำระเบิดขึ้นมาเองครับแต่เมื่อไปที่ร้านขายยาเพื่อซื้อวัตถุดิบมาทำเภสัชก็ดันให้อะไรพวกเขามาก็ไม่รู้ทำให้พวกเขาเข้าใจผิดคิดว่ามันคือสารประกอบเพื่อสร้างระเบิดครับ ด้านดาเลียเมื่อมีคนมาเก็บค่าเช่าโซฮานก็รีบนำเงินที่มีอยู่ให้กับเธอแล้วเธอก็นำเงินไปให้กับคนพวกนั้นแล้วก็บอกว่าแผนการขึ้นค่าเช่าเพื่อที่จะไล่คนแถวนี้ออกไปและสร้างห้างใหญ่ขึ้นแทนมันไม่ได้ผลหรอกนะเพราะว่าเธอมีเงินจ่ายนั่นเองครับ เมื่อพวกนั้นไปแล้วในขณะที่ดาเลียกับโซฮานกำลังคุยกันอย่างสนุกสนานจู่ๆเจ้าหนูของโซฮานก็กลับมาเริ่มสู้อีกครั้งเขาจึงสารภาพกับเธอว่าเธอคือคนพิเศษเพียงคนเดียวที่ทำให้เขารู้สึกอย่างนี้ได้ครับ ขณะที่โซฮานกำลังปิดร้านพวกซาลีมก็ได้ขับรถมาแล้วก็ปาระเบิดที่พวกเขาทำขึ้นมาเองใส่โซฮานทันทีจากนั้นก็รีบขับรถหนีไปพร้อมกับดีใจกันยกใหญ่ที่ระเบิดโซฮานได้ครับแต่หารู้ไหมว่าโซฮานไม่ได้เป็นอะไรเลยแถมไอสารประกอบที่ปามานั้นมันก็แค่ยาแก้คันเท่านั้นเมื่อไมเคิลรู้ว่าโซฮานโดนลอบทำร้ายเขาจึงเสนอให้โซฮานลองไปเป็นอาสาชุมชนดูเพื่อที่จะได้ตามหาเบาะแสพวกที่มาทำแบบนี้กับตัวเองได้ครับ คืนนั้นเองเมื่อโซฮานได้มาเป็นอาสาชุมชนเขาก็ได้เจอกับพวกกุยที่ถูกจ้างมาให้พ่นสีใส่ร้านค้าในย่านนี้เมื่อเขาเห็นเขาก็เข้าไปจัดการพวกมันทันทีครับ นั่นเลยทำให้เขารู้ว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังและคอยบงการให้กลุ่มอิสราเอลและปาเลสไตน์ต้องทะเลาะกันก็คือกลุ่มแกรนวอลบิทซึ่งสาเหตุที่ทำไปทั้งหมดนั้นก็เพื่อจะได้หาเหตุผลขับไล่ทั้งสองกลุ่มออกไปจากพื้นที่เพราะพวกนั้นต้องการที่จะสร้างห้างสรรพสินค้าขนาดยักษ์ขึ้นมาแทนนั่นเองครับด้านซาลีมพวกเขาไม่ย่อท้อต่อการจัดการโซฮานให้ได้ดังนั้นพวกเขาจึงตัดสินใจติดต่อแฟนทอมเพื่อให้มาจัดการกับโซฮานแทนพวกเขาครับ พวกเขาพยายามจนสามารถติดต่อได้แล้วซาลีมก็บอกกับแฟนทอมว่าเขาจะให้ข้อมูลของโซฮานแก่แฟนทอมแต่ว่าข้อมูลนี้เขาจะไม่ให้ไปฟรีๆมันจะต้องแลกมาด้วยราคาที่สูงส่งนั่นก็คือการได้ไปขายโยเกิร์ตในร้านสาขาของแฟนทอมครับเพราะว่าข้อต่อรองอื่นๆแฟนทอมปฏิเสธไปหมดแล้วนั่นเอง วันรุ่งขึ้นโซฮานได้นำตั๋วฟรีที่แกรนวอลบิทมอบให้เป็นของขวัญแก่ร้านค้าแถบนั้นมาให้กับพวกเพื่อนๆขณะที่กำลังคุยกันจู่ๆอูริก็เข้ามาบอกกับโซฮานว่าตอนนี้ความอาจจะแตกแล้วก็ได้ครับเพราะมันดันมีข่าวซุบซิบเรื่องโซฮานยังไม่ตายออกมาเลยทำให้แฟนทอมตัดสินใจจะมาที่นี่อีกด้วยเมื่อเห็นว่าโซฮานกำลังหนักใจอูริก็บอกให้โซฮานมองโลกในแง่ดีเผื่อว่าแฟนทอมมันอาจจะวางมือไปแล้วก็ได้ในเวลาเดียวกันนั้นเองแฟนทอมก็กำลังกินอาหารโดบเรียกกำลังให้กลับคืนมาแล้วก็ฟิตซ้อมอย่างหนักเพื่อให้ตัวเองพร้อมที่สุดหากว่าจะต้องเจอกับโซฮานครับ ด้านโซฮานเขาบอกความจริงกับไมเคิลและแม่ว่าเขาเป็นคนอิสราเอลและอยู่หน่วยต่อต้านผู้ก่อการร้ายแถมตอนนี้เขาก็หนักใจมากเพราะกลัวว่าดาเลียที่เป็นปาเลสไตน์จะไม่สนใจเขาครับ นั่นเป็นเพราะว่าปาเลสไตน์กับอิสราเอลไม่ถูกกันนั่นเอง แต่แม่ของไมเคิลก็แนะนำว่าโซฮานไม่ควรมีความลับอะไรกับคนที่เรารักถ้าหากเขาเป็นคนพิเศษสำหรับเธอจริงทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเองคืนนั้นโซฮานได้ไปสารภาพรักกับดาเลียถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้รังเกียจเขาแต่เธอก็ปฏิเสธไปครับเพราะว่าโซฮานไม่รู้จักที่บ้านของเธอดีพอหรืออาจจะรู้จักดีก็ได้แถมโซฮานก็ยังเป็นถึงหน่วยต่อต้านการก่อการร้ายนั่นยิ่งทำให้เขาและเธอไปด้วยกันไม่ได้เมื่อเห็นว่าเธอยังคงใจแข็งสุดท้ายโซฮานจึงต้องยอมตัดใจแล้วก็เดินออกมาจากร้านพร้อมกับคราบน้ำตาพร้อมกับกอดคัมภีร์ตัดผมเล่มใหม่ที่เธอให้เป็นของขวัญไว้แน่นเลยครับ วันต่อมาโซฮานตัดสินใจจะไปลุยกับแฟนทอมที่เกมการแข่งขันแฮกกี้แซกให้จบจบเรื่องไปสักทีโดยเมื่ออูริรู้เข้าเขาก็โทรบอกกับพรรคพวกว่าเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อจะได้เป็นกำลังสนับสนุนให้กับโซฮานครับเมื่องานการแข่งขันมาถึงพรรคพวกของอูริก็แอบซุ่มเฝ้าระวังอยู่ตามจุดต่างๆโดยมีมารายแคลรี่มาร้องเพลงเปิดงานด้วยครับ และเมื่อถึงช่วงพักเต้นดิสโก้แฟนทอมที่เป็นแฟนคลับของมารายแคลรี่ก็ได้เข้าไปหาเธอแต่ทว่าจู่ๆโซฮานก็ดันโผล่เข้ามาในห้องเหมือนกันนั่นทำให้แฟนทอมตกใจมากจนถึงกับต้องกระโดดหนีเข้าไปหลบข้างหลังมารายแคลรี่ทันทีพร้อมกับแก้ต่างออกไปว่าเขาไม่ได้กลัวโซฮานแต่ว่าเพราะมันมีผึ้งอยู่ในห้องต่างหากซึ่งเมื่อโซฮานได้ยินก็บอกกับแฟนทอมว่าอย่ามามุกหน้าที่แกกระโดดหลบเพราะกลัวฉันต่างหาก จากนั้นทั้งสองก็เตรียมเข้าต่อสู้กันแต่ทว่าก็อารัมภบทกันไปมาไม่เลิกสักทีมารายแคลรี่ที่รอดูอยู่จึงทนไม่ไหวและบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ขอตัวก่อนแล้วกันนั่นทำให้โซฮานกับแฟนทอมต้องรีบบอกกับเธอว่าการต่อสู้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับทว่าทั้งสองก็มัวแต่โม้กันไปเรื่อยอีกจนไมเคิลที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยเฝ้าระวังภัยอยู่ที่ชุมชนได้โทรมาบอกกับโซฮานว่าตอนนี้มีกลุ่มคนแปลกหน้ามาเที่ยวปาระเบิดขวดใส่อยู่ครับเมื่อโซฮานได้ยินเขาก็ทิ้งการต่อสู้แล้วรีบไปยังที่เกิดเหตุทันทีขณะนั้นเองพวกคนในย่านนั้นก็ออกมาโวยวายกันยกใหญ่โดยทางอิสราเอลก็หาว่าปาเลสไตน์เป็นคนมาเผาร้านฝั่งตัวเองส่วนทางปาเลสไตน์ก็หาว่าอิสราเอลมาพ่นสีใส่ร้านทางฝั่งเขาครับ ด้านแฟนทอมเมื่อตามโซฮานมาแล้วเห็นเหตุการณ์เข้าเขาก็รีบเข้าไปจัดการกับไฟที่ลุกไหม้ร้านทันทีครับ โซฮานเห็นว่าแฟนทอมจัดการคนเดียวไม่ไหวแน่เขาเลยยกถังฮัมมุสมาแล้วก็นำมันไปช่วยฉีดดับไฟด้วยอีกแรงเมื่อเหตุการณ์จบลงแฟนทอมก็ได้เข้ามาถามกับโซฮานว่ามาช่วยเขาทำไมโซฮานจึงตอบออกไปว่าเพราะเขาเบื่อที่จะสู้รบและจะไม่สู้อีกต่อไปแล้วและก็บอกว่าถ้าหากไม่พอใจก็เชิญอัดได้ตามสบายเขาจะไม่ตอบโต้ครับ เมื่อแฟนทอมได้ยินเขาก็คิดว่าโซฮานต้องเล่นลูกไม้อีกแน่ๆเขาจึงลองชกเตะและเอาเหล็กฟาดทว่าโซฮานก็ไม่ตอบโต้กลับมาตามที่บอกเอาไว้จริงๆแฟนทอมงุนงงมากจากนั้นก็มีคนพูดขึ้นมาว่าเพราะโซฮานเขาคิดได้แล้วเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วจริงๆซึ่งเมื่อแฟนทอมหันไปมองเจ้าของเสียงนั้นเขาก็พบว่าคนที่พูดก็คือดาเลียซึ่งก็คือน้องแท้ๆของเขานั่นเองครับ นั่นทำให้โซฮานตกใจมากจากนั้นดาเลียก็บอกกับทุกคนว่าพวกเราอุตส่าห์หนีห่างความขัดแย้งมาเป็นพันไมล์เพื่อที่จะได้ไม่ต้องแตกต่างมีอาชีพเป็นช่างตัดผมขับรถแท็กซี่และที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้พวกเราสามารถอยู่กันอย่างฉันมิตรได้แล้วเมื่อพูดจบความรู้สึกเกลียดชังของทุกๆคนก็เริ่มมลายสลายไปซึ่งรวมไปถึงซาลีมด้วยนั่นเป็นเพราะเขารู้แล้วว่าตอนนี้แพะแสนรู้ของเขายังมีชีวิตอยู่ดีมีสุขเพราะโซฮานเลี้ยงดูมันอย่างดีนั่นเองครับ ขณะที่ทุกคนกำลังมีความสุขกับมิตรภาพจู่ๆก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นเมื่อโซฮานใช้กล้องส่องดูก็รู้ว่าเจมส์รับงานจากวอลบริดแล้วก็ปลอมตัวมาเป็นพวกอาหรับ เพื่อมาสร้างสถานการณ์โดยมีเจ้าของตึกร่วมวางแผนด้วยโดยพวกนั้นหลอกให้ทุกคนไปดูแฮกกี้แซกจากนั้นก็อาศัยจังหวะนั้นเองให้เจมมาทำลายข้าวของเพื่อให้ทุกคนเข้าใจผิดคิดว่าอีกฝ่ายเป็นคนทำครับ ซึ่งเมื่ออุริเห็นเข้าก็โกรธมากเขาจึงกะจะใช้อาวุธหนักเข้าไปถล่มพวกมันให้ราบคาบแต่ทว่าโซฮานก็รั้งเขาเอาไว้เพราะมันจะทำให้เรื่องบานปลายและข้าวของจะเสียหายไปเปล่าๆแล้วโซฮานก็ตัดสินใจจะใช้เดี่ยวเองครับทว่าแฟนทอมก็ไม่ยอมน้อยหน้าเพราะเขาเองก็อยากจะ show off เช่นกันดังนั้นทั้งคู่จึงเดินออกไปลุยพร้อมกันแต่แบบฉายเดี่ยวนะครับ ในระหว่างที่เดินกันอยู่นั้นทั้งสองก็ทะเลาะกันอีกครั้งแต่จากการทะเลาะนั้นก็ทำให้โซฮานรู้ว่าจริงๆแล้วแฟนทอมเองก็ชอบอเมริกาแถมยังฝันอยากจะเปิดร้านขายรองเท้าด้วยแต่ทว่าพ่อกับแม่ก็ไม่สนับสนุนเหมือนกับชีวิตโซฮานเลยครับ ดังนั้นสุดท้ายทั้งสองจึงเข้าใจซึ่งกันและกันและในขณะทั้งสองกำลังเข้ากันดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยจู่ๆอูริก็ตะโกนไปถามกับพวกเขาว่าตกลงจะลุยไหมเนี่ย เลยทำให้ทั้งสองพักเรื่องที่จะคุยกันเอาไว้ก่อนจากนั้นก็เข้าไปลุยกันครับแล้วเมื่อลูกกระจอกของเจมส์กรูกันเข้ามาหาแฟนทอมกับโซฮานทว่าก็ไม่สามารถทำอะไรพวกเขาได้แถมทั้งโซฮานกับแฟนทอมยังมีเวลาที่จะมาคุยกันเรื่องรองเท้าแบบสบายๆอีกด้วยครับ ตอนนี้เรื่องราวก็ลุกลามใหญ่โตจนกลายเป็นข่าวทำให้ทุกคนได้รู้ความจริงว่าแกรนด์วอลบิทเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์เป็นคนจ้างและสร้างสถานการณ์พวกนี้ขึ้นมาครับ ด้านโซฮานกับแฟนทอมหลังจากที่พวกเขาจัดการกับพวกลูกกระจอกหมดแล้วดาเลียก็ตะโกนมาบอกว่าระเบิดจากนั้นเจมก็เดินถือระเบิดและกรงที่ใส่ลูกหมาออกมาครับ ด้านโซฮานเขาคิดว่าถ้าใช้วิธีทั่วๆไปคงจะไม่ทันการแน่ๆ เขาจึงบอกให้แฟนทอมร่วมมือกับเขาเพื่อใช้เสียงพิฆาตทว่าแฟนทอมก็บอกว่าอาหรับกับยิวไม่เคยรวมพลังกันมาเป็นพันๆปีแล้ว แต่เมื่อเห็นว่าเวลามันเหลือน้อยเต็มที สุดท้ายเขาจึงยอมร่วมมือกับโซฮาน และทำเสียงระเบิดพิฆาตจนทำให้กระจกโคมไฟแถวๆนั้นแตกกระจาย แถมยังสามารถทำลายสวิตช์ระเบิดลงได้สำเร็จอีกด้วย ส่วนทางด้านวอลบิดสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามมาจับกลุ่มตัวเขาไว้ได้ครับ แล้วทุกอย่างก็จบลงอย่าง happy ending แฟนทอมได้มาเปิดร้านขายรองเท้าสมใจ ซาลีมก็ได้แพะแสนรู้ของเขากลับมา แถมมันยังทำเงินให้เขาอย่างมากมายมหาศาล และอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อูริก็ยังคงเปิดร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า โดยใช้ชื่อว่าร้านไก่เจ๋ง เพื่อหลอกล่อลูกค้าเหมือนเดิมครับ ส่วนโซฮานกับดาเลีย ทั้งสองคนเปิดร้านทำผมที่ โอ อาร์ โดยพวกเขาเปิดร้านในห้างอันใหญ่ยักษ์ที่สร้างขึ้นมาใหม่นั่นเองครับ และในวันนี้โซฮานก็พบว่าพ่อกับแม่ของเขาได้มาที่นี่ด้วยครับ แล้วพ่อก็บอกให้เขาช่วยตัดผมให้ทีทำให้ตอนนี้โซฮานมีความสุขมาก ที่สุดท้ายแล้วเขาก็สามารถทำให้พ่อกับแม่ยอมรับในอาชีพที่เขารักได้นั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับ You Don't Mess with the Zohan โดยหนังมีทุนสร้างอยู่ที่ เก้าสิบ ล้านเหรียญ และทำรายได้ worldwide อยู่ที่ สองร้อยสี่ ล้านเหรียญ ส่วนหนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดห้า คะแนน และได้ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบกับหนังเรื่องนี้นะครับ แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ ติดตาม และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ